กรณีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแกนนำคณะก้าวหน้าและอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ได้พูดบนเวทีดูหมิ่นเด็กราชภัฏว่าราชภัฏคือมหาวิทยาลัยของคนจนเด็กนักเรียนโรงเรียนหัวลำโพงพวกนี้โตขึ้นไปทำอะไรมาขายไอติมสเวนเซ่นอยู่ที่มาบุญครองทำให้มีผู้แสดงความคิดเห็นไม่พอใจต่อความคิดและคำพูดดังกล่าวเป็นจำนวนมาก
พี่ฟ้านะคะ เป็นเด็กราชภัฏมหาลัยราชภัฏธนบุรีนะคะ ราคา ค่าเทอม นะคะ ไม่ได้ เหมือนที่ ผู้นี้ว่าเลย กล่าวมาเลย ใช้วาทกรรมแบบด้อยค่าทุกรูปแบบไม่ว่าจะด้อยค่า ทหารด้อยค่าสิ่งใดก็ตามแต่นะคะ ส่วนด้อมทั้งหลายก็แบบว่าฟินในคำพูดนะคะ โต้แย้งในทุกรูปแบบอันนี้ก็ไม่เป็นไรอะค่ะเรื่องของคุณนะคะ แต่ดิฉันจะบอกว่ากลุ่มพวกคุณเนี่ยคำว่าด้อยค่าคือด้อยค่าค่ะ อย่ามาแถว่าไม่ด้อยค่าอะไร นะ ดิจิทัลฟุตพริ้นท์เกิดจากวาทกรรมคำพูดของคุณแต่ละคนเนี่ย ก็ออกมาตั้งมากมายเต็มไปหมด เนาะ ก็ไม่ต้องบอกนะว่าเขาตัดต่อมันไม่ได้ตัดต่อมันไม่ได้เป็น AI นะไม่ได้ fake news เลย ก็มีตั้งมากมาย ที่ทนไม่ไหวก็คือ ดิจิทัลฟุตพริ้นท์วาทกรรมของคุณคนเนี้ยนะคะ ที่เขาออกมาพูดนะคะ ว่ามหาลัยราชภัฏเนี่ยโอ้โห มีแต่คนจนนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วด้อมทั้งหลายก็แถว่าเขาอาจจะพูดแบบไม่เท่าเทียมอย่ามาเท่าเทียมเลยค่ะ คำพูดแบบนี้มันมีวิธีการพูดตั้งเยอะแยะมากมายทำไมจะต้องมาพูดว่าจนนู่นนี่นั่น คือคำพูดแต่ละคำก็บ่งบอกว่าด้อยค่า แต่พวกคุณก็ยังฟินยัง แห่ให้กำลังใจยังจะมาเถียงมาแถนู่นนี่นั่นแทนพวกเขาเหล่านี้ พอเถอะนะคะ ด้อยค่าคือด้อยค่า นะคะ ถึงจะตัดต่อหรืออะไรเนี่ย มันไม่ได้ตัดต่อมาอะไรหรอก มันเป็นคลิปนี่แหละ ที่เขาพูดออกมาเนี่ย นะ คลิปยาวคลิปสั้นคลิปอะไร มันก็คือคำพูดที่เขาใช้วาทกรรมการพูดออกมา คุณเข้าใจปะ นะฉันเป็นส่วนหนึ่งเด็กราชภัฏ มหาลัยราชภัฏธนบุรีพูดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ จบบัญชีบัณฑิต ตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยนะที่ก่อนจะมาทำอาชีพอิสระเนี่ยก็คือเป็นผู้จัดการบัญชี ฟังแล้วโอเคป่ะคะเด็กราชภัฏเนี่ย นะ เขาจบมาแล้วเขามีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองตั้งเยอะแยะมากมายคุณรู้ป่ะเขาไม่ได้ไปขายไอติมอะไรที่คุณพูดอะไรอย่างนั้นนะคือคำนี้พวกนี้มันก็ด้อยค่า นะพูดอีกครั้งหนึ่งนะพวกคุณก็มาแถมาด้อยค่าบอกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ด้อยค่าเลย มาแถนะไอ้พวกด้อมนะ ฟินกันไปก็ฟินแต่ว่าคุณต้องมีสติมีสมองให้มากๆนะ ฟังให้มันถูกไม่ใช่ไม่ว่าคุณหนูว่าฟังไม่หมดคุณนะ ฟังพวกของคุณแล้วคุณก็สนับสนุนแบบเพ้อเจ้อเพ้อฝันนะคะเข้าใจปะ นึกออกไหมเนี่ยลองฟังสิฟังเสร็จแล้วเดี๋ยวก็บอกว่า เขาก็อย่างนี้ไม่ต้องมันเรื่องของคุณแต่เนี่ยคำพูดคือด้อยค่าคือด้อยค่าเข้าใจปะ
ราชภัฏคือมหาลัยของคนจนนะครับ ราชภัฏคือมหาลัยของคนจนนะครับ เด็กนักเรียนโรงเรียนหัวลำโพงพวกนี้โตขึ้นทำอะไร มาขายไอติมสเวนเซ่นอยู่ที่มาบุญครอง เด็กนักเรียนโรงเรียนหัวลำโพงพวกนี้โตขึ้นทำอะไร มาขายไอติมสเวนเซ่นอยู่ที่มาบุญครอง
วัฒน์สามารถเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติระบุว่า เรียนที่ไหนก็เหมือนกัน สอทะเรียนราชภัฏกับจุฬาอยากจะบอกว่าเรามานั่งเถียงกันทำไมใครจะเรียนที่ไหน ใครจบจากจุฬาหรือราชภัฏก็ดีเหมือนกันไม่แตกต่าง ผมเป็นคนหนึ่งที่จบจากจุฬาแต่ไม่เคยที่จะดูถูกดูแคลนคนที่จบจากสถาบันอื่นๆ และยอมรับอย่างไม่มีข้อสงสัยเลยว่า คนที่จบจากสถาบันก็เก่งเหมือนกันไม่แตกต่าง ขอแต่ให้ใจสู้ไม่ท้อถอยอดทนไม่บ่นงานหนัก จบที่ไหนไม่สำคัญ ขอให้จบมาแล้วเป็นคนดีทำคุณประโยชน์ต่อตัวเอง ครอบครัวและประเทศชาติก็นับว่าใช้ได้แล้ว ขออย่าคดโกง อย่าคิดล้มล้างประเทศและสถาบัน คนที่เรียนจุฬาไม่ได้มีหลักประกันว่าจะเป็นคนดี เรียนจบมาแล้วทำงานสู้คนที่จบจากราชภัฏไม่ได้ มีถมเทไป เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ ไม่ประสบความสำเร็จก็เยอะ ไม่มีประเด็นให้เราต้องแบ่งแยกชิงดีชิงเด่น ขอให้ก้มหน้าก้มตาทำงาน อย่าอวดเบ่ง คุยทับกับเพื่อนต่างสถาบันเลย